หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของโรคไม่ติดต่อที่สำคัญ สี่ โรค ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ สี่ กลุ่มนะคะ แล้วก็ metabolic risk factor อีก สี่ อย่างนะคะ เราก็มาสู่เรื่องของเป้าหมายว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะลดโรคไม่ติดต่อได้ค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกก็มีกลไกนะคะ ในการติดตามสถานการณ์ของโรคไม่ติดต่อ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง ลดโรค แล้วก็ลดการเสียชีวิตค่ะซึ่งในเรื่องของการลดโรคเนี่ยนะคะ เราก็ได้มีเป้าหมายคือเราจะลดการตายจากโรคหัวใจ มะเร็ง เบาหวาน แล้วก็โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง ก็คือ สี่ โรคหลักของ เอ็น ซี ดี เนี่ยให้ลงให้ได้นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยที่เราจะลดโรคผ่านอะไร ก็ผ่านการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น ลดการบริโภคแอลกอฮอล์อย่างอันตรายนะคะ ลดความชุกของการมีกิจกรรมทางกายที่ไม่เพียงพอ ก็คือการเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายให้มากขึ้นนั่นแหละค่ะ ลดการบริโภคโซเดียม ลดความชุกการสูบบุหรี่ค่ะ ส่วนปัจจัยทางด้าน metabolic นะคะ ก็จะมีเรื่องของการพยายามลดความชุกของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็พยายามตรึงความชุกของโรคเบาหวาน โรคอ้วนเอาไว้ให้คงที่ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมของ เอ็น ซี ดี Global nine Targets นะคะ ซึ่งจะเป็น เก้า เป้าหมายหลักเพื่อลดโรคไม่ติดต่อนะคะ โดยจะมีการลดปัจจัยเสี่ยงนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาให้คนไข้สามารถควบคุมโรค เอ็น ซี ดี ของตัวเองได้มากขึ้น โดยทั้งหมดก็จะมีเป้าหมายเพื่อลดการตายจากโรคไม่ติดต่อลงให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้นะคะก็แนะนำเว็บไซต์นะคะ ในกรณีที่เผื่อมีใครสนใจนะคะ เรื่องข้อมูลโรคไม่ติดต่อในภาพโลก เป็นภาพ global เลย ที่ Global Health Observatory เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Media Center Fact Sheet ที่เป็นเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกค่ะ